โซเชียลย้อนดราม่าดังพลอยสั่งปลดอดีตผู้จัดการ โยงเป็นคนเดียวกันกับจั๊กจั่น เรียกว่าเป็นมหกรรมแฉโซเชียลขุดโพสต์กระทู้พันทิปเก่าครับพลอย เฌอมาลย์สั่งปลดอดีตผู้จัดการเหตุจากปัญหาส่วนตัวถูกโยงเป็นผู้จัดการคนเดียวกันกับจั๊กจั่นหรือเปล่า กลายเป็นประเด็น Talk of the Town ร้อนระอุอยู่ณขณะนี้ครับคงหนีไม่พ้นเรื่องราวของโลกสองใบของนักแสดงสาวอย่างจั๊กจั่น อคัมย์สิริที่ทุกคนต่างตามล่าหาความจริงกับบทสรุปเรื่องนี้ หลังจากอดีตผู้จัดการจั๊กจั่นนะครับออกมายืนยันความบริสุทธิ์ไม่ได้เป็นคนปล่อยข่าวรวมถึงนักแสดงสาวนกอุศนีเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ใจของอดีตผู้จัดการจั๊กจั่นเช่นกันด้านเต๋าทีวีพูและทนายนิด้านะครับออกมาแฉพฤติกรรมของอดีตผู้จัดการจั๊กจั่นรวมถึงเมื่อคืนวันนี้ครับในแอปพลิเคชัน Clubhouse มีการสร้างห้องหัวข้อเรื่องอินนี่มันแซบโลกสองใบ โดยมีบุ๋มปนัดดาหนุ่มกรรชัยและดาราอีกหลายท่านครับมาวิเคราะห์เรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างดุเดือด พร้อมลงความเห็นว่าเรื่องราวของโลกสองใบนั้นไม่มีอยู่จริงด้านฝั่งของโลกทวิตเตอร์ก็ร้อนระอุไม่แพ้กันมีการขุดวีรกรรมของอดีตผู้จัดการจั๊กจั่นเมื่อครั้งเคยเป็นอดีตผู้จัดการของนางเอกชื่อดังอย่างพลอย เฌอมาลย์โดยอ้างว่าพลอยก็เคยไล่ผู้จัดการคนนี้ออกเหมือนกันเพราะอยู่ด้วยแล้วประสาทเสียผู้จัดการคนนี้เป็นผู้จัดการให้พอลล่าด้วย แล้วเอาเรื่องคุณพลอยไปนินทาให้พอลล่าฟังด้านพอลล่าเองก็ทนพฤติกรรมไม่ไหวก็เลยให้ออก กรรมก็เลยมาตกที่จั๊กจั่นแถมทวิตเตอร์นะครับมีการแชร์กระทู้ของเว็บพันทิปที่โพสต์ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยมีหัวข้อครับว่าพลอยวีนแตกสั่งปลดผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งในกระทู้ดังกล่าวนะครับอ้างว่าได้ข้อมูลมาจากเว็บไซต์ข่าวแห่งหนึ่งโดยมีใจความครับว่าเกิดอาการเกาเหลาระหว่างดารานักแสดงกับผู้จัดการส่วนตัวอีกแล้ว ล่าสุดไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นนางเอกสาวพลอย เฌอมาลย์บุญยศักดิ์หวานใจของโดมปกรณ์ลำที่สั่งปลดผู้จัดการส่วนตัวชื่อบีอดีตผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวอย่างพอลล่า เทเลอร์แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย หลังจากทนพฤติกรรมส่วนตัวไม่ไหว จริงๆมันเป็นปัญหาส่วนตัวไม่ได้มีเรื่องการโกงเงินหรือว่าจัดคิวไม่ดีอะไร แต่เป็นที่นิสัยส่วนตัวที่คิดว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้อาจจะทำงานร่วมกันลำบาก พลอยไม่อยากแจกแจงเพราะเขาไม่ใช่ดาราเดี๋ยวครอบครัวเขาจะเสียใจ พลอยก็เลยขอดูแลตัวเองเหมือนเดิมดีกว่า และให้คุณแม่คอยช่วยอีกแรงซึ่งทุกวันนี้พยายามติดต่อไปหาเขาเหมือนกันแต่โทรไปเขาก็บอกว่างานยุ่งตลอด เรื่องนี้มันเกินกว่าที่พลอยจะรับได้จริงๆ บางคนบอกว่าเป็นเรื่องเล็กแต่พลอยคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพลอย มันอาจไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรแต่มันสะสมมานานพลอยเลยทนไม่ไหว ส่วนเรื่องข่าวลือที่เขาเคยดูแลพอลล่า เทเลอร์แล้วเอาเรื่องไปเมาส์ คือพลอยไม่ได้อยู่ตรงนั้นพลอยไม่เห็นเราไม่กล่าวหากันปัญหามันอาจจะคล้ายแต่ไม่ใช่เรื่องเงินแน่นอนอ่ะเรื่องนี้ไม่รู้จะจบลงกันยังไงและตรงไหนครับเรียกว่าตอนนี้เป็นมหกรรมการแฉครับทางนักสืบโซเชียลนั้นพากันขุดโพสต์กันยกใหญ่ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ